ปลากระป๋องยูเชฟทานกับอะไรดี
อะไรดีอะไรดี
วันนี้เรามีมะเขือยาว ผัดใส่ไข่เลยพี่อากิ ส่วนประกอบก็มีมะเขือยาว แป้งมัน ไข่หนึ่งฟองปลากระป๋องหนึ่งอัน หนึ่งกระป๋อง นะมะเขือยาวสามผล มันเรียกสามลูกหรือสามผล ผัดใส่กันเลย
ใช่ไหม
หน้าตาเหมือนหอยทอดไหม หน้าตาเหมือนหอยทอด หอยทอดผัดไทยที่อากิชอบกิน
ของจริงของจริง
ของจริงเลย ใส่แม็กกี้นิดนึงเนาะเพิ่มความหอม ในนี้ก็เป็นน้ำมันที่เราได้มาจากทอดปลา เพราะฉะนั้นมันก็จะมีสมุนไพรขิงที่ใส่อยู่ในนี้แล้ว มีพริก มีขิง
อืม
มีกระเทียมนะ เออ โอเค พร้อมจะรับประทานหรือยัง
พร้อม
พร้อมแล้วตักใส่จาน ไฟแรง ฉันเป็นคนไฟแรงอะสิโอ้โหปลากระป๋องหอมไหม
ว้าวว้าว
หอม อื้อหือยัมมี่ ไปกันเลยทุกคน
ตะไลตะไล
เมนูพร้อมเสิร์ฟ มีข้าว มีปลา กินปลาเป็นหลัก กินผักเป็นยา กินกล้วยน้ำว้าเป็นยาบำรุงกำลังขอบคุณสำหรับทุกสปอนเซอร์นะคะ ยัมมี่ อุ้ยลืมเห็นหัวใจอากิเอาใหม่ โอเค น่ารักอ่ะ